สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวลอยกระทงนะครับ ปกติเราจะไปศรีราชาเกาะลอย แต่ว่าวันนี้คนเยอะมาก แน่นแบบเดินไม่ได้เลย ก็เลยหนีความวุ่นวายมาที่บางพระดูบรรยากาศกันแทน วันนี้อยากพาทุกคนมาเดินเล่นชิลๆแบบ Local Feel นะครับ ก่อนเริ่มขออวยพรทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขเยอะๆนะครับ โอเค ปีนี้ลอยกระทงที่นี่จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย Let's go
เอานี้เหรอ เอานี้เหรอ
เจเจสีไหนคะ
เอานี้ใช่ไหม
นี้
เจเจเอาไหน
สีนี้
โอเคเอาสีนี้นะคนละอันนะครับ
ตอนนี้งานลอยกระทงพัฒนาเริ่มเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวนี้กระทงส่วนใหญ่ทำจากขนมปัง พอลอยเสร็จปุ๊บก็เอาไปเป็นอาหารปลาต่อได้เลย ผมว่าดีมากๆ ชอบแนวคิดแบบนี้สุดๆเลย
โอ้โห โอ้โหใช่หัวเนาะ เอ้ยนี่ เราจะทำอะไร ลอยกระทง ลอยกระทงกับหมามาไหม
นี่ลอยกระทงกับมาไหม
เออ
ได้ค่ะอ่ะ เออขอให้นี่เรียนหนังสือเก่งๆค่ะ เออ ขอให้ใครอีก อยากขอให้ใครอีก
ขอให้โอ
ขอ โอเคเรียบร้อยแล้วกระทงน้องลอยไปนู่นแล้ว โอเคไหม
ไหนอ่ะ
กระทงจะลอยเขาเขาจะลอยไปตามน้ำแล้วเขาจะลอยไปหากระทงอันใหญ่ตรงนู้น เห็นไหมกระทงอันใหญ่อยู่นู่นเขาจะลอยไปหากระทงอันใหญ่ที่นู่น นั่นไงข้างหน้านั่นไง ไปอย่าอ่ะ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 เราต้องเดินเองเพราะตรงนี้เป็นสะพาน บ๊ายบายกระทงก่อนมาม่าจะเปลี่ยนเลโอมาแล้วบ๊ายบายโอเค good ไปแล้วโอจับเบาๆครับ จับกระทงเบาๆอ่ะแล้วก็อวยพร อธิษฐานอธิษฐานจับเบาๆนะ อธิษฐาน บอกว่าอะไร ขอให้โอเรียนหนังสือเก่งๆครับ เออ ขอให้อะไรอีก ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้โอสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้อะไรอีก ขอให้อะไรอีก ขอให้ยายจ๋าสุขภาพแข็งแรงครับ โอเคยัง โอเคแล้ว งั้นปล่อยลง มาม่าปล่อยให้ลูก เพราะว่ามันลึกเดี๋ยวน้องจะตกลงไปนะ ปล่อยด้านนี้นะ อ่ะโอเค ไปเลยอู้ไปไกลแล้วเห็นไหม อ่ะโดนไม่ได้โดนไม่ได้ โอ้เดี๋ยวจะตกลงไป
ไปไป
บ๊ายบาย
ไปไปกระทง
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายกระทงครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกระทงครับ
น้ำมันไปแล้ว
ใช่นะมันพัดไปนู่นแล้วคลื่นมันพัดไปนู่นแล้วลูก โอเคจบป่ะ
ปลา
ปีนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเลยครับทำให้งานลอยกระทงหลายพื้นที่จากแบบเรียบง่ายและสงบขึ้นครับ ถึงจะเงียบลงกว่าปีก่อนๆ แต่คนก็ยังมาเยอะมากนะครับ แล้วรู้ไหมครับ แต่ละจังหวัดมีสไตล์ลอยกระทงของตัวเองเลยนะ เชียงใหม่มีปล่อยโคมลอย อลังการมาก อันนี้อยู่ใน bucket list ของผมเลย ต้องไปให้ได้สักครั้ง อยุธยาแล้วก็สุโขทัยก็มีโชว์แสงสีที่ใหญ่โตมาก ได้ข่าวว่าปีนี้สุพรรณมีโชว์เจ็ตวอเตอร์สกีด้วยนะ เท่มาก
อ๋อสวยไหม ว้าว สวย
อยากไปดูปลาวาฬ
ไปดูปลาวาฬไปดูปลาวาฬไหม
เรือปลาวา
โอเคไป
ฬ
<laughs> เดี๋ยวไปดูปลาวาฬ Let's go. ว้าว ไปดูปลาว้าว นี่ก็ได้
ปลาวาฬ
ว้าวปลาวาฬ
อันนี้เป็น
ปู
อันนี้เป็นปลาฉลามไง
โอ้
เป็นปลาไง นี่เป็นนก นกนกนก
อืม
มีบูเจ
สุดท้ายนะครับ ที่มีพื้นที่กว้างมาก ใหญ่แบบเด็กวิ่งปลดปล่อยพลังได้เต็มที่เลย ตรงลานตรงกลางก็กว้างสุดๆ โล่งวิ่งเล่นสบายมากครับ เลโอนี่วิ่งตามทางน้ำไปสองรอบได้มั้ง พลังเหลือล้นจริงๆ
เฮ้ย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  ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ว้าว <laughs> กินไส้กรอกไหม
ไส้กรอก
กินไส้กรอก ไหม จับ จับได้ไหมไป กินข้าวกินข้าว อ๋อนั่ง นั่ง นั่งที่นี่ โอ้ โย นั่งได้ไหม ว้าว โอ้ กินไหม เอาเอาหนีจี้เอา
กิน
คำโยอร่อยไหมเอ้ย อืม <laughs> กลับมา <laughs> เราทำอะไรฮะ
ใช่เหรอ
อ่ะเอาอันนี้เหรอ
อันนี้เหรอ
อ่า อันนี้นะอันอันนี้ไหมครับ เอาไหม
เอา
เอาโอเค ขอบคุณครับ ครับ <laughs> นั่งกินไหมอ๋อนั่งกิน นั่งกินฝั่งนู้น นั่ง ว้าว ว้าว อืมอืม <laughs> หน้าอะไรอ่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขในวันลอยกระทงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
นี่อันนี้คืออะไร
โอ้ยะ
ยักษ์ <laughs>